จากการที่อยู่ร้านเครื่องดนตรีมาสักพัก
ผมอะ คนเห็นผมเล่นบ่อยแล้วครับ
แต่เราจับไม่ได้เพราะเล็บเรายาว
กรรไกรตัดเล็บไหม
นี่ พอละไม่เอาละ
เอ้ยยังไม่ไม่ยังไม่หมดเลย โอ้ย
โอ้ พอละหัวเราะอยู่ได้
สวัสดีครับ ไม่เอาไม่เอาอันนี้อันนี้คัด
ชูนก่อน
จูนก่อน ครับชื่อรีมครับ
ฮะเท่านี้เหรอ
เอ้า เรื่องนี้แหละ
ชื่อวิค่ะ
เอ่อฉายาที่เรียกกันนะครับก็
ฉายาของการีหมาค่ะ
นี่นี่บางที
เอาแล้วเริ่มอายแล้ว
บางทีก็หมาครับแต่ว่าบางทีก็หมีครับช่วงไหนกินเยอะๆหน่อยก็จะเป็นหมี อยู่ดีก็เรียกไอ้หมาไอ้หมา ใครเรียกใคร
ไม่นี่ไงที่ดูชินจังแล้วมันมีชิโร่อะ
อ๋อ อ๋อเออ
ชิโร่น่ารักไหมลองพูดดิ
ชิล้อชิล้อ ผมเป็นคนสบายๆครับ
แหม แกก็สบายเกิน สบายทุกอย่างวิเป็นคนเครียดค่ะ
ก็ มัน มันอึมอึมครึมอึมครึมมันทะมึนทะมึนยังไงไม่รู้เวลาเครียด
รีมเป็นคนโรแมนติกไหม เรียกว่าแทบจะไม่มีเลยกว่าอืมเพราะเขาเป็นคนสบาย สบายสบายสบาย <laughs> เห็นไหม
อะไรของแกเนี่ย
สบายมากอ่ะ
สบายสบายสบายอะไรวะ
คบกันได้ยังไง วิเพิ่งเรียนจบค่ะเราเพิ่งได้งาน พวกทีนี้พี่ที่รู้จักที่อยู่ที่ทำงานก็เลยพาไปเที่ยว เนี่ยไปฉลองที่ร้านที่การีมเล่นอยู่
ครับร้านแดนเดนามิตก็เออไอผู้หญิงคนนี้ใครมันนั่งข้างหน้านั่งเรายืนเราเรายืนเล่นอยู่นั่งอยู่เนี้ย นั่งมอง
เห็นแบบอุ๊ยผู้ชายคนนี้หน้าตาสวยจัง
หืม
<laughs> หน้าตาสวยจัง
เขานึกว่าผมเป็นทอมครับตอนแรก ผมยาวครับเมื่อก่อนผมยาวตรงเนี้ยครับเมื่อก่อนตรงเนี้ย
เออตรงอย่างนี้เลยแต่ว่าผมไม่ผมไม่หนาขนาดนี้
อะไร แม่ผมหนา
แบบตอนนั้นดูไม่ออกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ก็แบบเออน่ารักดีอะไรเงี้ย แต่ว่าอาทิตย์หน้าจะมาอีกรอบหนึ่ง
เราก็แบบวันนั้นก็ไม่ได้อะไรครับกะว่าเออก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ยก็ผ่านไป แล้วพอผ่านมาอีกอาทิตย์หนึ่งก็นึกเฮ้ยร้านอาทิตย์ที่แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างหน้าเรานี่หว่า เดี๋ยวถ้าวันนี้มานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะขอเบอร์
แล้วก็มาปุ๊บเขาก็ให้เพื่อนขอเบอร์
โทรไปปุ๊บเซอร์ไพรส์เลยครับผมผมบอกเออฮัลโหลนี่จำเราได้ไหมอ๋อจำได้นี่เหรอแต่พูดชื่อใครมาไม่รู้พอดีวันนั้นมีคนขอเบอร์อีกคนหนึ่งเหมือนกัน
ก็ป๊อปไง
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ก็ไม่คิดว่าเขาจะโทรมาไงก็ก็เลยแบบเออไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่พอใช่ปุ๊บก็โอ้ดีใจจัง
ก็ตื่นมาก็มาเปิดร้านครับ แล้วก็ขายของ วินั่งขายของผมก็นอน
เฮ้ย
นอนข้างหลัง <laughs> อีกที
รีม เรามาซื้อกีตาร์
ก็อยู่ไปเรื่อยครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะต้องออกไปเล่นดนตรี สักสามสี่ทุ่มอะไรเงี้ยครับ
เวลาการีไม่อยู่วิก็จะเป็นคนเฝ้าค่ะแต่เราก็จะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องดนตรีครับแต่ว่ามาใช้ใช้ลูกค้าให้ให้เสียบนู่นเสียบนี่ลองเอง ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะเข้าตอนที่ผมไม่อยู่ตลอดเลยครับ แล้วจะมาถามอะไรยากๆแบบอะไรอย่างเงี้ย
นะคะสวยไงนะคะสวยไง
เออแหละ
มันว่างๆก็ไปกิน
นี่ก็ชอบกินบุฟเฟ่ต์เป็นชีวิตจิตใจครับ
ใคร
แก
ตอบใหม่
ผมเป็นคนกินน้อยฮะ
นะ
วันที่ออกรถครั้งแรกนี่มีเซอร์ไพรส์ครับผมขับไปรับเขาที่ที่หอ ขับไปรับเสร็จปุ๊บผมก็ไม่ได้บอกว่าผมออกรถอะไรสีอะไรผมก็ไปจอดรออยู่หน้าหอผมก็เห็นเขาเดินลงมาแล้ว อ้าวเอามาแล้วเอาปกติสักพักหนึ่งเดินเดินมาเอ้ยเดินไปเปิดรถใครวะ
เคาะเคาะด้วยเคาะ
เคาะเคาะรถเขาล็อกอยู่ไปไปผมก็ผมก็กดกระจกลงวิ
เท่านั้นแหละ โอ้โหแตกเลยวิ่งวิ่งแทบไม่ทันเลย
ไปไปกดรถ ไปกดรถใครเขาก็ไม่รู้ไปเคาะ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 
ก็ทุกวันเกิดนะคะเขาจะมีของมาเซอร์ไพรส์แต่ว่าจะเรียกเซอร์ไพรส์ไหมมันก็กึ่งๆอ่ะ
เซอร์ไพรส์ไม่เคยได้เลยครับ จับได้ตลอดคือวันที่เราจะต้องไปซื้อของขวัญเนี่ย เราก็ต้องแอบไปไม่งั้นมันจะเซอร์ไพรส์ได้ไง ผมก็ต้องหาเรื่องเอ้ยเดี๋ยวเรามีต้องไปธุระไปอะไรอย่างนี้นะก็หายไปทั้งวัน โผล่มาละ ทำอะไรอยู่ อยู่ไหนเนี่ย เรามาเดินนะเดินคนเดียวเป็นไปได้ไงใครจะมาเดินห้างคนเดียว ก็กูเดินคนเดียวก็กูเดินคนเดียวผมก็ซื้อของไปให้เสร็จปุ๊บเป็นวันนี้ไปไหนกับใครมาเนี่ยอะไรเงี้ย ในใจแม่ แหมไปซื้อของขวัญมาเคลี้ยงทิ้งเลยดีไหมเนี่ยเคลี้ยงทิ้งเลยดีไหมเนี่ยเที่ยงคืนกะจะให้ขับรถอยู่ตื้อไม่ไหวหยิบมาเอาเอาไปเลยของขวัญวันเกิด ช่วงที่ผมอยากได้อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะแบบ เป็นอะไรไม่รู้ผมก็จะพูดแต่อันเนี้ยตอนนั้นมันเป็นเอฟเฟกต์ครับแบบอยากได้มากมัน delay อะไรสักอย่างหนึ่งอะดีดี
ดีดียี่สิบซึ่งวิก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดีดียี่สิบมันคืออะไร
ยี่สิบ เขาว่าเขา ไม่รู้ดีดียี่สิบคืออะไร แต่ว่าผมผมบ่นครับดีดีดียี่สิบอยากได้ว่ะ ดีดียี่สิบอยากได้ว่ะอะไรอย่างเงี้ยจนแบบว่าจนเหมือนว่าเขารู้ว่าเขาว่าผมอยากได้อะไร เขาก็แบบว่าเหมือนว่าแอบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยครับ
เขาเขาเป็นคนแบบจดจ่อเวลาจะเอาอะไรก็เขาจะเปิดคอมอยู่อย่างนั้นอ่ะเปิดอยู่อย่างนั้นอ่ะ YouTube เปิดไปร้านคลิปเปิดฟังเสียงโน่นฟังเสียงนี่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเออตรงกับวันเกิดพอดีก็เลย
เอ้ยตอนนี้อยากได้กีตาร์ตัวใหม่พอดีเลย
ฝันไปเถอะฝันไปเถอะโทรหารุ่นพี่คนนึงให้เขาช่วยไปซื้อให้
เอ่ยชื่อได้เนี่ย
เออใช่พี่หนุ่มขอบคุณนะคะแต่วันนั้นน่ะเขาไปด้วยกับพี่หนุ่มพอดี
เผลอๆมาด้วยเนี่ยอ่า ผมก็ไม่รู้ไปแอบนัดกันตอนไหนครับพออยู่อยู่ที่เวิ้งผมก็แบบเป็นคนแบบว่าไม่เอะใจอะไรสักนิดเดียวเลยผมกะผมกะจะซื้อแล้ววันนั้นนะพี่หนุ่มเอาเอาอะไรดีป่าวะ เอ้ย ทำท่าแบบพี่หนุ่มอ่ะ เอ้ย
นิสัยไม่ดีพี่หนุ่มเข้ามา
เฮ้ย รีมอย่าเลยมันไม่ดี ไม่ดีหรอกเฮ้ยพี่ผมว่ามันดีไว้พี่ เอ้ยอย่าเลยอย่าเลยเชื่อพี่ดิมันไม่ดีผมก็อะไรวะคนจะซื้อของจะมาห้ามจะมาอะไรอย่างงี้ผมก็ไปรออีกร้านหนึ่งเขาบอกเออรีมเดี๋ยวพี่ลืมของร้านนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มาแป๊บนึงอะไรเงี้ยเขาก็ถือเขาก็ถือไอ้ไอ้ดียี่สิบเนี่ยมาที่เขาที่วิจะเซอร์ไพรส์ผมเขาก็ถือมากลับกลับกับผมผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วพอถึงวันเกิดแล้ววิก็ไปแอบเอามาให้
อืมไปไปท
ผมเปิดมาเฮ้ย อันนี้มันที่เราฝันถึงเนี่ย
ำอืม
อะไรอะไรประมาณนั้น
ดีใจปะล่ะ
ใช่
ถ้าขายไปนะ
เซนเซอร์ด้วย
ตอนนี้คบกันห้าปีแล้วค่ะแต่ว่า
รถรถรถผมจะหมดพอดี
ยังจะเข้าเรื่องรถอีก ก็เนี่ยค่ะเขาเป็นคนของเขาเป็นคนอย่างเงี้ยก็รักชอบเขาใน ที่เขาเป็นแบบเนี้ยถึงบางทีมันจะขัดหูขัดตาไปบ้างนิดนึง
สบาย โอ้ไม่มาผมว่าเยอะเลยแหละครับ
แต่ก็อืมชอบที่เขาเป็นอย่างนี้
ก็คล้ายๆกันครับก็คือแบบผูกพันแล้วก็ เหมือนแบบว่า จะจะได้ทำอะไรแบบว่า ให้มันดูแบบเป็นรูปเป็นร่างหน่อยอย่างร้านนี้ก็เกิดขึ้นมาได้ก็เพราะเขานะครับ ผมก็เป็นคนแบบว่าชอบขายของอะไรในเน็ตอะไรอย่างงี้เขาบอกไม่เปิดร้านนะ บอกร้านผมเปิดจะไปอย่างเราจะไปเปิดร้านได้ไงอะไรอย่างเงี้ย เน็ตก็เปิดได้
เหมือนเป็นเติมเต็มกันมากกว่าค่ะก็อันนี้ก็สุดโต่งไปทางด้านหนึ่งอีกคนก็สุดโต่งไปทางด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเข้ากันได้คิดว่านะ
อืมเครียดสุดก็สบายสุด
อยู่ด้วยกันสบายละ
ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป
ไม่ค่อยบอกรักกันเท่าไหร่อ่ะ
อืม
มัน ไม่รู้พูดไปพูดไป บางทีมันไม่น่าเชื่อแต่แบบทำดีกว่าเงี้ยซึ่งเขาก็ทำให้เห็นได้
อืม
ในบางครั้งหึ
หืมเกือบดีแล้วเนี่ยเกือบดีแล้ว ก็ประมาณนี้ครับก็
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ค่อยบอกรักเพราะไม่ไม่ไม่ได้คบกันแบบว่าหวานแหววสวีทกันมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
ออกแนวแบบฮาๆมากกว่า
อืมจะออกเป็นแนวเพื่อนกันมากกว่าซึ่งก็คุยกันได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ย อืมเลยไม่มีอะไรจะบอกก็เห็นอยู่ทุกวันอยู่ละ
มีมีครับก็มีนะครับ ก็รัก
รัก รักเหมือนกันนะ
และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดีขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น